สวัสดีครับ ท่านผู้ชม มื้อนี้มาพ้อกันอีกคือเก่าเด้อครับ เกิดมาโดนเลยเฒ่า บ่อยากเว้ากับผู้สาวส่ำน้อย ครับ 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 อย่าเพิ่งบ่นน้อยอกน้อยใจครับ วันนี้ตากะเป๊ะลุยสวน ในโครงการหนึ่งไร่พอเพียง อีชมพู มีสมุนไพรดีมาแนะนำท่านแล้ว นั่นก็คือกระชายขาวครับ นี่กระชายขาว ต้นมันเป็นจังซี่ครับ คนที่เฒ่าที่แก่แล้วก็อย่าน้อยอกน้อยใจ เอาอันนี้ นี่แหละกระชาย เอาอันนี้แหละ กระชายที่เฮาเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นกินคู่มื้อนั่นแหละ เอามาดองเหล้าครับ เอามาดองเหล้าเพื่อเพิ่มพละกำลัง ดองก็สิได้จังซี่ล่ะ ดองเหล้าแล้วล่ะ เพื่อเพิ่มพละกำลัง แล้วก็เพิ่มสมรรถภาพให้เฮามีแฮงแข็งแกร่ง เป๊กเช้าเป๊กแลงครับ กินก็ได้ นี่ ยามกินก็ได้ ดองไว้ได้สัก 10 มื้อล่ะ ก่อนอาหาร ก่อนข้าว เป๊ก ยามมื้อแลง ก่อนกินข้าว เป๊ก ก่อนสินอน เป๊ก พละกำลังเฮาก็สิมาเด้ สมรรถภาพทางเพศของเฮาก็สิดีขึ้นครับ คือมีความสุขคึกคัก นกเขาก็ขัน แม่ย่าแม่ญิงผู้แซ่ผู้ชายกินครับ โอ้ย ฟิตซูซ่าครับ ของจริงของแท้เลย กินให้เบิ่ง เฮ็ดเป็นตัวอย่างแล้วครับ เอามาใช้ รับรอง รับรองครับ สำหรับรายการตากะเป๊ะลุยสวน เอาส่ำนี้ซะเนาะนะ สวัสดีครับ